ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง พาเด็กๆไปทำความรู้จักสารพัดสัตว์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์ปีกที่บินได้ สัตว์แปลกๆ และสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนั้นยังพาไปรู้จักต้นไม้ชนิดต่างๆ ทั้งที่กินได้และกินไม่ได้ ต้นไม้ที่ใหญ่มาก ต้นไม้ที่เล็กมาก เท่านั้นยังไม่พอ ยังพาไปทำความเข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆอีกด้วย พร้อมแล้วไปท่องโลกกันค่ะ รู้จักพระเจ้า รู้จักโลก รู้จักตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
สวัสดีค่ะ ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง วันนี้พี่โรสจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์กันค่ะ มีสัตว์ตัวไหนที่อยากเห็นเป็นพิเศษกันบ้างคะ ฮิปโป คำตอบนี้มาเป็นอันดับหนึ่งเสมอ ทำไมถึงอยากเห็นฮิปโปกันคะ จริงๆแล้วพี่โรสเคยถามหลายคนนะคะ คนที่ไม่เคยเห็นฮิปโปตัวจริงมาก่อน แต่เคยเห็นในรูป ก็จะมีความรู้สึกว่าฮิปโปเป็นสัตว์ตัวอ้วนๆน่ากอด พี่เองก็เคยจินตนาการว่าเขาเป็นสัตว์ตัวใหญ่เท่ากับหมูอู๊ดอู๊ด แต่พอเจอตัวจริง เขาตัวใหญ่มากกว่าที่พี่คิดไว้เยอะมากเลย ความจริงแค่เขี้ยวของเขาก็ยาวได้มากที่สุดถึง ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ในขณะที่เขี้ยวของคนเรายังไม่ถึงเซนด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นฮิปโปตัวใหญ่มาก และจัดเป็นสัตว์ที่มีอันตราย ที่แม้แต่จระเข้ก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับถิ่นของพวกเขาค่ะ ฮิปโปโปเตมัส หรือเรียกสั้นๆว่าฮิปโป ในภาษาอังกฤษมีตัว P เยอะมากเลยนะคะ คือ H I P P O P O T A M U S ฝรั่งเรียกสั้นๆว่าฮิปโปเหมือนกันค่ะ ฮิปโปเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ประเภทกินพืชเป็นอาหาร แล้วก็เป็นสัตว์กีบด้วย แต่เป็นกีบคู่ จัดอยู่ในวงฮิปโปโปเตมิดีค่ะ เป็นสัตว์เพียงหนึ่งในสองชนิดของวงนี้ที่ยังสืบเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน อีกชนิดนั้นก็คือฮิปโปโปเตมัสแคระหรือฮิปพอสไลเบเรียนลิสที่พบในป่าดิบชื้นของแอฟริกาตะวันตก ฮิปโปโปเตมัสแคระเป็นคนละชนิดกับฮิปโปแคระนะคะ ฮิปโปแคระคือหนูเกสบี้อีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ ที่มีหน้าตาคล้ายฮิปโป แต่ขนาดแตกต่างกันมาก คือยาว ยี่สิบ เซนติเมตร น้ำหนักแค่ หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นเอง ทั้งตัวของฮิปโปแคระยังสั้นกว่าเขี้ยวของฮิปโปอีกนะคะ ส่วนฮิปโปโปเตมัสแคระมีขนาดใหญ่กว่าฮิปโปแคระเยอะเลย แต่เล็กกว่าฮิปโปโปเตมัส โดยขนาดร่างกายเล็กกว่าครึ่งหนึ่ง และมีน้ำหนักน้อยกว่าหนึ่งในสี่ส่วน สิ่งที่คล้ายกันคือปากที่อ้าได้กว้าง คือทั้งฮิปโปโปเตมัสแคระและฮิปโปโปเตมัส จะอ้าปากกว้างมากๆ จนเหมือนกว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ ตอนเห็นเขาอ้าปากนั้น พี่โรสนี่ร้องเฮ้ยเลยทีเดียว ลำตัวของพวกเขาจะสั้นๆ และเป็นรูปทรงกระบอกนะคะ ขาใหญ่แต่สั้น ลักษณะที่ต่างกัน นอกจากขนาดแล้วก็มีดวงตาของฮิปโปโปเตมัสแคระจะค่อนมาทางด้านหน้ามากกว่าที่จะอยู่ด้านข้างแบบฮิปโปโปเตมัส สีของผิวด้านบนลำตัวคือสีดำเหลือบเขียว ด้านข้างลำตัวสีเทา และส่วนท้องสีเทาออกขาว นิ้วเท้าของฮิปโปโปเตมัสแคระจะกางออกจากกัน และเล็บมีความคม ส่วนฮิปโปโปเตมัสจะมีแผ่นหนังเชื่อมระหว่างนิ้วค่ะ แล้วที่พี่โรสบอกว่าฮิปโปโปเตมัสตัวใหญ่มาก ใหญ่ขนาดไหน มาดูกันค่ะ ฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ใหญ่อันดับสามของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่บนบก รองจากช้างและแรดนะคะ น้ำหนักเนี่ยก็ประมาณ สองถึงสี่ ตันเลย ความยาวของร่างกายจากปลายจมูกถึงโคนหาง สามจุดสามถึงห้าจุดสอง เมตร ความสูงช่วงไหล่เฉลี่ย หนึ่งจุดห้า เมตร เป็นไงคะ ใหญ่มากๆ แล้วที่เขามีเขี้ยวใหญ่ยาวขนาดอย่างที่พี่โรสบอกไปอะค่ะ นั่นเป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้และป้องกันตัวนะคะ โดยเฉพาะในตัวผู้จะดุร้ายและก้าวร้าวกว่าตัวเมียค่ะ แต่สัตว์ตัวเมียหลายชนิดก็จะดุร้ายขึ้นเวลามีลูกเล็กๆนะคะ ผิวหนังของฮิปโปหนา แล้วก็มีต่อมเหงือกเคลือบอยู่นะคะ เป็นสัตว์ที่ต้องอยู่ใต้น้ำตลอดเวลา เพื่อให้ผิวของมันชุ่มชื้น ไม่อย่างนั้นผิวของมันจะแตก ลำตัวมีขนสั้นและน้อยมาก จมูก หู และตาอยู่ตอนบนของหัว เพื่อสะดวกเมื่ออยู่ในน้ำ ชื่อฮิปโปโปเตมิก มาจากภาษากรีกคำว่าฮิปพอส หมายถึงม้า และโพเตมอส หมายถึงแม่น้ำค่ะ รวมแล้วหมายถึงม้าแม่น้ำ หรือม้าน้ำ อ้าว มันก็มีที่มานี่คะ คือฮิปโปชอบอยู่ในน้ำ แต่มันจะโผล่ส่วนหัวตั้งแต่หูถึงจมูกพ้นน้ำ นั่นทำให้คล้ายกับม้ามาก แต่เฉพาะมุมนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าโผล่ขึ้นมามากกว่านั้น ก็เรียกได้ว่าไม่เหมือนเลยนอกจากต้องอยู่ในน้ำ ฮิปโปยังดำน้ำได้นาน ห้า นาทีค่ะ และลักษณะพิเศษอีกอย่างของสัตว์ตัวใหญ่ ที่น่ารักตอนเป็นตุ๊กตา และน่ากลัวตอนเจอตัวจริง ก็คือ เหงื่อของฮิปโปโปเตมัสที่มีลักษณะเป็นเมือกสีแดงอ่อน คล้ายเลือด อีกอย่างนะคะ เขาต้องอยู่ในน้ำใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว เขากลับว่ายน้ำไม่ได้ค่ะ น่าจะเป็นเพราะขาที่สั้นเกินไปเมื่อเทียบกับตัวใหญ่เบ้อเร่อ พวกเขาจะเดินในน้ำ ถ้าน้ำลึกก็แค่ดำลงไปเดินค่ะ แล้วเจ้าฮิปโปกินอะไร บางคนไปสวนสัตว์แล้วก็ซื้อผักโยนไปให้เขากินใช่ไหมคะ ความจริงฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์หากินในเวลากลางคืน โดยเขาจะขึ้นจากน้ำมาหากินบนบก อาหารก็จะมีหญ้าชนิดต่างๆ รวมทั้งพืชน้ำ เช่น กกและอ้อ เวลากินต้นอ้อนี่ก็คือใช้ปากที่แข็งแรงนั่นแหละค่ะงับ แล้วก็ดึงขาดทั้งกอเลย ฮิปโปกินอาหารวันละ สี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ น้อยมากเมื่อเทียบกับขนาดน้ำหนักและร่างกายค่ะ อย่างที่พี่โรสบอกนะคะ ฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ที่มีอุปนิสัยดุร้าย ฉุนเฉียวมาก โดยเฉพาะในเวลาช่วงผสมพันธุ์ ตัวผู้จะสู้กันอย่างรุนแรง เมื่อตกใจหรือได้รับบาดเจ็บก็จะยิ่งดุร้ายมากขึ้น ในวันที่อากาศร้อนเขาก็จะหงุดหงิดและดุร้ายเหมือนกัน ฮิปโปโปเตมัสที่เป็นแม่ลูกอ่อนจะดุร้ายตลอดเวลาด้วยความห่วงลูก ปกติเขาจะมีการประกาศอาณาเขตกันนะคะ อย่างน้องแมวตัวผู้ที่ไม่ได้ทำหมันก็จะฉี่ไปทั่วบ้าน ฮิปโปโปเตมัสตัวผู้จะใช้หางปัดอึให้กระเด็นไปรอบๆ เพื่อบอกอาณาเขตค่ะ ไม่ได้ใช้ฉี่บอกอาณาเขตนะคะ ฮิปโปโปเตมัสมีลูกครั้งละหนึ่งตัว แม่ฮิปโปตั้งท้องนาน สองร้อยยี่สิบเจ็ดถึงสองร้อยสี่สิบ วัน หรือประมาณ แปด เดือนค่ะ ลูกของฮิปโปจะดูดนมแม่ในน้ำและจะหย่านมเมื่อราวอายุประมาณ สี่ถึงแปด เดือนค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าฮิปโปหากินบนบกและต้องอยู่ในน้ำ เขาจะคลอดลูกที่ไหน คำตอบก็คือ ลูกฮิปโปโปเตมัสอาจจะเกิดบนบกหรือในน้ำก็ได้ค่ะ น้ำหนักแรกเกิดมากกว่า หนึ่งร้อย ปอนด์ ตัวเมียเฉลี่ยจะออกลูกประมาณ สอง ปีต่อครั้ง อายุยืนเต็มที่ราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีค่ะ แล้วเห็นตัวอ้วนๆแบบนั้น เขากลับวิ่งได้เร็วมากนะคะ ฮิปโปวิ่งเร็วกว่าอูเซนโบลต์ นักวิ่งที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกอีกนะคะ คืออูเซนโบลต์วิ่งได้เร็ว สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฮิปโปวิ่งได้เร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็ยังวิ่งช้ากว่านกกระจอกเทศค่ะ รายนั้นวิ่งได้ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าในบรรดาสัตว์บกที่วิ่งได้เร็วที่สุดในโลกก็คือ ใช่ค่ะ เสือชีต้าวิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเป็นสัตว์ทั้งหมด เหยี่ยวเพเรกินกลับเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดค่ะ คือบินได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองลงมาคือ นกแอ่นใหญ่คอขาวค้อ บินได้เร็วถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ยังมีปลากระทงสีดำอีกตัวค่ะ ที่ถือได้ว่ามีความเร็วสูงด้วย คือว่ายน้ำได้เร็วถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว้าว น่าทึ่งกันจริงๆเลยใช่ไหมคะ
พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทุกตัวให้แปลกและแตกต่างอย่างอัศจรรย์ และสั่งมนุษย์ให้เป็นผู้ดูแลค่ะ และในวันหนึ่งที่แผ่นดินโลกใหม่ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ สุนัขป่าจะอยู่กับลูกแกะ และเสือดาวจะนอนอยู่กับลูกแพะ ลูกโคกับสิงโตหนุ่มจะหากินอยู่ด้วยกัน และเด็กเล็กๆก็จะนำพาพวกมันไป